ครับสวัสดีทุกคนครับพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านลับย่านรังสิตครับร้านนี้ขึ้นชื่อเลยเป็นของดีแถวนี้เลยก็ว่าได้นะครับกับนี่เลยนี่ร้าน COMMIX ครับเป็นร้านคอมอีกหนึ่งร้านที่บอกเลยว่าจัดคอมคุณภาพดีใครอยากประกอบคอมใครอยากจะจัดคอมสวยๆหรือว่าเก็บสายงานดีๆเทพๆร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยมีน้ำฝนมาโดนแขนเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าครับร้านนี้บอกเลยว่าต้องเป็นร้านที่เจ้าของร้านคุณต้องรู้จักกันดีแน่นอนเป็นใครตามมาครับมาเลย come on come on เดินเข้ามาในร้านครับ โอเค ตากล้องเชิญครับตากล้อง สวัสดีครับ รบกวนนิดนึงครับ เจ้าของร้านอยู่ไหม
นี่เห็นไหมของร้านเฮาอยู่
เจ้าของร้านเฮาอยู่นะอ่ะรบกวนติดไมค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมไอซ์คอมิกครับ
ไอคอมิกนะฮะ
อุ้ยเผื่อไปโดนไมค์เป็นไรปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไอ
เข้าไหมยังเข้าอยู่ไหม
เข้าอยู่ พี่ไอซ์คอมิกนะฮะถ้าเรียกแตงคอมไปเลยไหม
ก็ได้ก็
ได้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่คนรู้จักในนามแตงคอมก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
พอมาเป็นคอมิกก็บางคนก็เรียกไอซ์แตงคอมิกก็แล้วแต่สะดวกเลย
แตงคอมิกแล้วแต่จะผสม
แล้วแต่ชอบเลยครับ
พี่ไอซ์ครับ วันนี้มานี่อยากจะให้แนะนำสเปคคอมหน่อยเน้น Intel ฮะแจ่มๆสักเซตหนึ่งมาคอมิกต้องไม่ธรรมดา
เออ
ขอแบบพิเศษเลย อย่างเครื่องนี้เป็นต้น
เอาเครื่องนี้เลยง่ายๆ
เครื่องนี้เป็นต้นเลย
i7 14700K
มันมีดียังไง
จุดเด่นของ i7 นะพี่มองว่าด้วยความที่มันอยู่ระหว่างกลางกับบน
ครับผม อ่ะฮะ
บนคือ i9 ถูกป่ะ
ครับ
กลางคือ i5
ยุคนี้ i3 นับไหม
i3 จริงๆก็ยังเป็น CPU ที่อยู่ใน range ที่ใช้งานทั่วไปได้อยู่นะ
อ่ะฮะ
สำหรับคนที่1งบจำกัด
ครับ
2ใช้งานไม่ได้มากมายอะไร
อ่ะฮะ
i3 ยังเป็น base พื้นฐานที่ใช้งานได้ดี
ครับผม
ไม่ต้องมีการ์ดจอก็ได้ก็เล่นเกมดูหนังฟังเพลงนิดๆหน่อยๆได้
เหมาะเริ่มต้น
โอ้ยบอร์ด H ยังสบายๆ
<laughs> ครับผม
ไม่ต้องเป็นบอร์ด B บอร์ด Z ด้วย แต่ถ้าเกิดเป็น i7 ปุ๊บ
อ่ะฮะ
สิ่งที่มันโอเคสำหรับพี่ที่พี่มองว่าครอบคลุมเลยนะมันก็เล่นเกมก็ได้
ครับผม อ่า
core thread มันก็เหลือเฟืออยู่แล้ว
ครับ
speed สูงอยู่แล้ว5 กิก
อืม
4.9 5.2 5.3 มันวิ่งสบายๆ
ครับ จำเป็นต้อง K ไหมฮะหรือไม่ต้องก็ได้
ถ้า อยากสุ
ครับ
ดในฐานะที่ว่าคุณสามารถล็อกตัวคูณได้
อ่ะฮะ
ล็อก speed ที่อยากจะได้5กิกนิ่งๆ
ครับผม
5.2 กิกนิ่งๆ คุณก็ล็อกได้กับตัว K แต่บอร์ดต้องเป็น Z นะ
อืม อ่ะฮะ
เพราะบอร์ด B ล็อกไม่ได้ บอร์ด H ไม่ต้องคุย
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจเรื่อง
<laughs> อ่ะฮะ
speed ที่จะต้องสูงมากนัก
ครับ
เน้น core เน้น thread ใช้ multitasking แบบหลายๆโปรแกรมพร้อมๆกัน เปิดหลายๆ tab เปิดหลายๆจอ
อ่ะฮะ
core thread ของ i7 ก็กำลังดี แล้วงบมันก็ไม่ต้องไปจ่ายแบบ
อืม
25,000 เหมือน i9 อะไรขนาดนั้น
โอ้ i9 นี่แบบ high-end สุดๆงบ
ก็แล้วแต่
บางคนอาจจะไม่ถึง
ส่วนใหญ่อะแน่นอนหรอก คนไม่ได้มีงบมากมายขนาดนั้นทุกคนหรอก
อ่าฮะ
คนไปถึงก็ไป ใครไปไม่ถึงก็อาจจะ drop ลงมาเป็น i7
อุ้ยแต่ i7 ผมว่ามันก็แรงมากๆอะนะ
เหลือเฟืออยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องตาม step ถ้าเกิดเล่นเกม มันก็สบาย
ครับ
ทำงานก็ได้ ก็เลยแนะนำเป็น
อืม
i7 แล้วกัน
เฮ้ยแต่แวะมาโปรโมชั่นนิดนึงเมื่อกี้ได้ข่าว
ครับ
i7 มีของแถมด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้ปะ
Intel นี่เลยนี่เลย
เราแกะดูได้ไหมเนี่ย
โปรโมชั่นเขาบอกว่าแถมเสื้อแกะเลยฮะแกะเลย
ถ้าซื้ออะไรบ้างอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แถมเสื้อยืด แถมเสื้อยืดถ้าซื้อ i5 i7 หรือ i9 Gen 12 ถึง Gen 14 แถมฟรีเสื้อยืด Intel สวยๆแบบนี้ ไปใส่กันฟรีๆหนึ่งตัว
เป็นเสื้อดำ
เสื้อดำฮะ
แล้วก็เป็นโลโก้ Intel
สวยนะผมว่า
สวยดี
ผ้าดีไหมฮะ
แล้วพี่จะได้ไหมเนี่ย
เจ้าของร้านได้อยู่แล้วแต่เอาไปแจกด้วย
จริงเหรอ Bringing AI everywhere
เออ Gen 14เขาเน้นด้าน AI พี่
อ่า
AI นี่แบบชัดเจนเลยไหมถ้าเทียบกับ Gen 13 กับ Gen 14ถ้าถามในมุมมองของพี่
14 ดีกว่า 13 ประมาณ 10 ถึง 15 ถึง 20 แล้วในการใช้งาน
อืม อ่าฮะ
แต่ถ้า 12 มาเป็น 14 อ่ะ แม่งกระโดดเลย รู้สึกได้เลย
อืม รู้สึกได้
ใช่
AI นี่มีผลชัดเจนไหมในการเอาไปใช้งานแบบพวกทั่วๆไปหรือว่าพวก creator อะไรพวกเนี้ย
พี่มองว่าเอาส่วนตัวนะที่พี่ใช้จริงๆ
ครับผม
เพราะเครื่องพี่ก็ยังใช้อยู่ จังหวะเล่นเกม
อ่าฮะ
core บาง core มันก็มุ่งไปเกม
อืม
สมมติเน้น core P ใช่ไหมก็ 4 core 6 core ก็ไปเกม
ครับ
พี่เปิดโปรแกรมเปิด YouTube นู่นนี่นั่นเปิดเบราว์เซอร์ไว้หลายๆสัก8หน้า10หน้า
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีโปรแกรมคุยไอ้พวก core E อ่ะมันก็จะไปวิ่ง
อืม
เหมือน AI มันก็จัดการให้ไง
อ๋อ อ่าฮะ
เหมือนตามที่หลายๆคนรู้แหละ AI มันจะเข้าไปเหมือนแบบ manage ว่าcore P ไปไหนใช้กี่ core
อ่า
core E ไปไหนใช้กี่ core
ครับผม
พี่เห็นตรงนี้
อืม
ส่วนคนที่ทำงานแบบ อาจจะมีตัดต่อต้องเปิดนู่นนี่นั่นช่วย AI มันก็ช่วยนะ
ครับผม
AI มันก็ช่วย
มันชัดเจนเลยอยู่แล้ว
โอ้ยช่วยเยอะ ไม่งั้นเขาจะทำใส่มาทำไม
อ่า นะฮะ ดังนั้นก็ใครจะซื้อ
<laughs>
CPU เน้น AI การทำงานด้าน AI ก็ Gen 14 ไปเลย
ครับ
เห็นผลชัดเจนแน่นอน หรือว่าจะ Gen 13 ก็ได้ประหยัดกว่าแล้วแต่งบประมาณแต่ละคน แต่ที่สำคัญเลยแถมเสื้อ
แถมเสื้อครับ
อีกทีนึงแถมเสื้อโปรโมชั่นเฉพาะ
ให้พี่ใส่ให้ดูปะ
ไม่เป็นไรก็ได้ เฉพาะร้านที่ร่วมรายการเท่านั้น เช่นร้าน COMMIX เป็นต้นนะครับ
พี่ชอบถอดเสื้อด้วยนะ
อุ้ยได้เลยพี่ถ้าพี่จะถอดรายการก็ได้เลย ไม่มีใครห้ามฮะ
จริงๆพี่ไม่ติดหรอก
ไม่มีใครห้ามเลย
เอ้ยแต่โลโก้ตรงนี้มันสวยดีว่ะ
โลโก้สวยโลโก้สวย ผมว่าผ้าดีใส่สบายแล้วก็ไม่ยับง่ายด้วยนะตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ใช้ได้ ผ้าเขาดี
มีสีเดียวใช่ไหม
มีสีเดียวมีสีเดียวเลย ชงมาทำไมไม่รู้ไปยังไงเหมือนกัน
Bringing AI everywhere เข้าถึง AI ได้ทุกที่
แน่นอนต่อมาพี่พูดถึงคอมเราดีกว่า
ครับ ครับ
เซตนี้นอกจาก CPU แล้วมีความพิเศษอะไรอีกมั้ง
อย่างเงี้ยมันเป็น BTF
BTF คือ
BTF คือเทคโนโลยีซ่อนสาย
อ่าฮะ
Hidden Connector
ครับ
ของ ASUS
อืม
ก็บอร์ด BTF
อ๋อนี่คือเขาซ่อนสายแล้วนึกว่าบลูทูธ
ใช่ ไม่ใช่
เมนบอร์ดบลูทูธมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่มี
ยังต้องเสียบสายอยู่
แต่ user หลายๆคนชอบเรียกร้านพี่อะงานร้านพี่อะว่าเป็นแบบเก็บสายบลูทูธ
อ๋อ
จริงๆมันจะเป็นบลูทูธได้ไงวะมันไม่ได้ปะวะ
<laughs> เอาซ่อนสายก็ซ่อนสายอารมณ์เหมือนห้องเครื่องบลูทูธอะไรแบบนี้
ห้องเครื่องรถยนต์ ก็
ทรงนั้นเขาได้มาอย่างนั้นกัน
อารมณ์นั้น ใช่
แล้วสายที่มันซ่อนมันไปซ่อนอะไรยังไงตรงไหนพี่ผมอยากรู้มากเลย
มันก็ไปอยู่ข้างหลังตามปกติเลยเอาง่ายๆอ่ะตั้นรู้อยู่แล้วแหละมัน
อ๋อ <laughs> ถามให้มันสงสัยเผื่อฟังคนทางบ้านเขาไม่รู้ไง
สมมติ 24 pin มันเคยอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
อ่า อ่าใช่
มันก็อยู่ตำแหน่งนี้แหละแต่มันแค่ฟึบพลิกกลับมาด้านหลัง
อ่า อ่า
Type C 3.0 ไฟเลี้ยงการ์ดจอก็จากปกติเสียบที่การ์ดใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
ตัวการ์ดก็จะมี pin contact มารับไฟเลี้ยงก็มาเสียบด้านหลังนี่แทน
อืม ครับ
แล้วก็เลือกเอาจะเสียบ 8 pin หรือ 12บวก4สายอื่นพวก
อืม
front panel SATA USB 2.0 front header ไฟเลี้ยง CPU มันก็ถูกสลับด้านจากหน้ามาไว้หลัง
นะฮะ อ๋อ
ทั้งหมด
ไอ้พวกที่มันรกๆก็จับมาอยู่ข้างหลังหมดเลย
ไอหัวสายที่เคยแบบไปโชว์ด้านหน้า
ใหญ่ๆพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปโชว์แล้ว
ใช่
ซ่อนหมด
ใช่
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าที่บ้านผมมีเคสอยู่แล้วแล้วซื้อบอร์ด BTF ไปนี่มันจะใช้ได้ไหม
ต้องดูว่าเคสรุ่นนั้นน่ะ support BTF หรือยัง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเคสรุ่นใหม่ๆที่ออกมาหลังกลางปี 24 เนี่ย
อ่ะฮะ
หลังเดือน 5 เดือน 6 มาเนี่ย ส่วนใหญ่แม่ง support BTF หมดแล้ว
ถ้าเกิดไม่ support แล้วเลื่อยไปนั่งเหลาเลยได้ไหม
โอ้ก็เหนื่อยอะ
modify เอา
ซื้อใหม่เหอะ เคสเดี๋ยวนี้ 2,000 ก็ซื้อได้แล้วเป็น BTF แล้วนะ
BTF แล้ว
ไมโคร
อ๋อ
ไอ้แต่ตัวเนี้ย ไม่ใช่ไมโคร
อ่ะฮะ
1,990 เอง พี่ยังงงเลยมันทำมาได้ไงวะ
เฮ้ยเนี่ยนะ1,990 ถอดขนาดนี้อะนะ
เอ อ แต่ไม่มีอะไรมาให้เลยนะ
เฮ้ย อ๋ออุ้ยแค่นี้ก็
เคสโล่งๆ ไม่มีพัดลม พัดลมไปหาใส่เอาเอง
นี่เคสอะไรครับ
Deepcool CG 580
โอ้โห
1,990
1,990ทุกคนแจ่มมาก
โคตรถูก การแข่งขันเรื่องราคาเคสตอนนี้โคตรโหด
ขายกันแบบไม่เอากำไรเลยหรือเปล่า
คือไม่เผื่อกำไรให้ร้านด้วย <laughs> หยอกหยอกหยอกคือแบบเขาแข่งกันอะเราก็ต้องลุยตาม
อ่ะฮะ อืมแล้วบอร์ด BTF นี่เรื่องประสิทธิภาพ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ไม่ต่าง
แล้วราคาเขาบอกว่า BTF แพง
แพงกว่าบอร์ดปกติ ถ้ารุ่นเดียวกัน รหัสเดียวกัน
อ่า
ถ้ามีคำว่า BTF ต่อท้าย แพงกว่าประมาณ 1,100 800 ถึง
พันเดียวเอง
1,000 แค่นั้น
เห็นเขาบอกว่าแพงกว่าโอ้ไม่มีตังค์ซื้อไปไม่ถึงแล้ว
ไม่จริง
เฮ้ย
ไม่จริง ไม่จริง
อย่างนี้นี่กำตังมา2,000เพิ่มอีกนิดนึงได้ BTF แล้ว
กำตังมา 2,000 ก็ซื้อไม่พอนะ
แบบบวกบวกเพิ่มบวกเพิ่มไปนิดนึง
ส่วนต่างอะสมมติประกอบเครื่องเต็มเครื่องเลยนะ
ส่วนต่าง
ที่เป็นแบบปกติไม่ BTF เสียบสายข้างหน้า
อ่าฮะ
จ่ายอยู่ 80,000
อ่า
ถ้าเป็น BTF ปุ๊บ 82,000 แค่นั้นแหละ
เพิ่มมา2,000 ไม่กี่ตังค์
เพิ่มมา 2,000 ส่วนต่าง
เออแต่ได้แบบสวยๆเลยนะถ้าใครไม่อยากโชว์สายนี่ผมว่าตัวนี้แจ่มเลย
โคตรเนียน โคตรเนียน
อ่ะนอกจากบอร์ด BTF แล้วมีอะไรอีกครับตรงนี้
ก็การ์ดจอ BTF
การ์ดจอก็ BTF ด้วยสายไม่ต้องมี
ใช่ ใช่
จบเลยทีเดียว
แล้วณตอนนี้ BTF อยู่กับ Intel
อ๋อ
เท่านั้น
เอ้าซื้อไปแล้วเหรอ
พี่ไม่รู้ว่าเป็นลิขสิทธิ์ที่เขาคุยกันหรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้เมนบอร์ดที่ออกมา
เพิ่งทราบเหมือนกันนะ
support อ่ะ
อ๋อ
คืออยู่กับ Intel เท่านั้น
ว้าว
ณตอนนี้นะครับ
ครับ
อนาคตไม่รู้
ดังนั้นก็ใครอยากได้แบบซ่อนสายเนียนๆแบบบลูทูธเลยนะ BTF ต้อง Intel เท่านั้นนะฮะ
สิ่งที่เราจะเห็นสายนะ
ครับ
อย่างเดียวหลักๆมันจะมี CPU fan เมนบอร์ดส่วนใหญ่ที่เป็น
อ่าฮะ
BTF อ่ะ CPU fan ยังจะคงอยู่ด้านหน้า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสายที่เป็น heat sink ลม
ครับ
หรือสายปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาเสียบที่
ตรงนี้
CPU fan
ครับ
จะเหลือทิ้งไว้ให้1หัว
อืม
เป็นหลักแต่พี่มองว่าอนาคตมันอาจจะถูกย้ายไปข้างหลังถ้าพื้นที่ข้างหลังมันพอ
จริงๆก็ซ่อนได้ อ่าฮะ
เดี๋ยวอนาคตน่าจะต้องย้ายไปกับอีกสายหนึ่งที่ยังเห็นแล้วรำคาญลูกตาอยู่ก็คือไอ้ท่อยางน้ำนี้
ครับ มันก็ต้องมีอยู่ดี
ซึ่ง ถ้าคุณใส่ชุดน้ำคุณต้องเห็นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นซิงค์ลมอ่ะบอกเลยข้างหน้าไม่มีสายเลยไม่เห็นเลย
ครับ คลีนคลีนเลยได้
ไม่เห็นเลย
แต่ผมว่าแบบนี้ก็สวยดีนะมันขาวเข้ากันดีเลยอะ
มันเนียนถ้าเครื่องดำก็เท่
ฮะ
ถ้าเครื่องขาวก็เนียน แล้วแต่ความชอบ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งชุดน้ำเนี่ยของอะไรฮะมีหน้าจอให้ด้วย
DeepCool เหมือนกัน
DeepCool
นะรุ่นใหม่
DeepCool ทั้งเซตเลย
ใช่นี่ไงกล่องโยนาตันหยิบมาดู
อ๋อ ชื่อรุ่นว่า
LD 240
WH
WH
อ่า
แล้วชุดน้ำตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย2ตอนตัวเนี้ยเอา 14 700K แบบปล่อย auto วิ่ง 5.5 กิก
อ่าฮะ
เอาอยู่ด้วยนะ
อ้าวจริงดิ
temp อยู่ประมาณ
เอ็นเขาบอกว่าจะเล่น
89 92 ไม่เกี่ยว
K ต้องชุดน้ำ3ตอน เอาเหรอ
นะวันนี้ไม่เกี่ยวแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนที่ Gen 13 Gen 14 ออกมาใหม่ๆอ่ะนะตอนนั้นชุดน้ำอ่ะ
อืม
กับ heat sink อ่ะ
อ่าฮะ
พี่มองว่ายังทำมาเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ มันติด 95 up
อ๋อ อ่าฮะ
97 98แต่นะวันนี้พอเป็น2ตอนหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อพี่เริ่มเห็นแล้วว่าเอา i7 i9 ที่เป็น K
อืม
อยู่แล้ว
ก็คือมันสามารถจัดการได้แล้ว
ต้องดูดีๆนะ มันมีแค่บางรุ่นนะ
มันเกี่ยวกับ BIOS ได้ไหมทำให้ CPU มันเย็นลงอะไรอย่างนี้
เครื่องนี้พี่ไม่อัพ BIOS เลย
อ่ะฮะ
ยังไม่อัพ patch microcode ใดๆทั้งสิ้นปล่อย auto ไฟจ่าย
อืม
1.33 โวลต์TDP
อ่ะฮะ
วิ่ง 295 วัตต์
อืม
ไม่ไป drop อะไรเลย
295สองตอนเอาอยู่
จะเอาอยู่
โอ้สบาย
พี่ถึงบอกไงว่าดูดีๆมันมีแค่บางรุ่นนะตอนนี้มันไม่ได้หมายความว่า2ตอนทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะทำได้
อ่ะฮะ อ๋อ ครับ
พี่ไม่ได้อวย DeepCool นะอวย DeepCool ไม่ได้จ่ายตังค์นะเก็บไปก่อน แต่จะบอกว่ามันจะมีแล้วบางรุ่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำ
อ่า
baseline เรา drop TDP ไปแล้ว drop V-core ลงไปแล้วอ่ะ
ครับ
แม่งเย็นได้กว่านี้อีก
อืม
ก็ต้องไปหาค่ากันเอาตามสมควร
ก็คือต้องดู TDP ดูรุ่นชุดน้ำไม่ใช่ซื้อชุดน้ำจีนพันกว่าบาทมาแล้วบอกเอ้ยทำไมมันไม่เย็นไหนบอกสองตอนไหว
เลือกนิดนึง
<laughs> ดูยี่ห้อด้วย
เลือกนิดนึงดึงนิดนึงเลือกนิดนึงเลือกรุ่นเลือกยี่ห้อให้ถูกไม่งั้นมันก็เอาไม่อยู่อยู่ดี
นะฮะ ครับ
มันจะมีแค่บางรุ่นแหละก็ต้องไล่ดู
อืม
review ไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรุ่นไหนที่คิดว่าตัวเองทำได้ก็ส่งมาแล้วกัน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวลองให้
<laughs> เดี๋ยวพี่ไอซ์รับจ้าง review ให้
เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวลองให้
นะฮะอ่ะ นอกจากนี้ผมเห็นแรมเขียวๆแรมเขียวๆนี่ยี่ห้อเดียวยี่ห้ออะไรฮะ
แรม Klevv
แรมคเลฟ
ช่วงนี้ COMMIX ใช้ Klevv เยอะ ทั้ง SSD ทั้งแรม
อ๋อ ครับ
คือร้านพี่อ่ะจะเป็นอย่างนี้เว้ย จะไม่ใช้ยี่ห้อไหนเป็นหลักตายตัวจะไม่มียี่ห้อที่เป็นสูตรสำเร็จ
อืม ครับ
ที่เป็นแบรนด์ประจำของร้านไม่มี ยี่ห้อไหนดูดี
อ่าฮะ
ของดีปัญหาน้อยๆประกันดี
อืม
ก็จะไปใช้
อย่าง Klevv นี่จุดเด่นของเขาคืออะไร
แม่งเปิด XMP ง่าย
อ๋อ
ทั้ง Intel ทั้งอะไรได้หมด
ครับ
ได้หมดคือ bus 6,000 bus 6,200 6,400 Klevv เปิดติดหมด
อ่าฮะ อืม
เปิดติดหมด
แล้วที่เซตไฟเขียวๆนี่คือ
ก็ 4 ล้าน
สีประจำร้านเลย
สีโลโก้ร้าน
อ๋อคือเราปรับไฟได้
ใช่
ตามบอร์ดตามโลโก้ทับตามอะไรเงี้ยปรับได้หมด
ได้หมด
อ๋อแต่สีขาวเขียวนี่มันก็เท่เหมือนกันนะ
ก็เท่ดีมันก็ดู
ไม่ค่อยเห็นมีใครปรับสีอะไรแบบนี้
คือสี COMMIX อ่ะมันเป็นสีที่ไม่ค่อยมีใครปรับอยู่แล้วตอนที่พี่เปิดร้านมาใหม่ๆอ่ะ
อืม
เวลาประกอบเครื่องแล้วถ่ายรูปลงถ่ายคลิปลงอ่ะ
อ่า
ก็เซตไฟสีเนี่ย
อืมเฟี้ยว
คนก็ชอบมาถามว่าโค้ดสีอะไรโค้ดสีอะไรบอกตรงกูก็จำไม่ได้
กะกาว
ก็ไปไล่ดึงเอาอ่ะเขียวผสมฟ้า
อ่าฮะ นะฮะก็สีประจำร้านผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดีนะไม่เหมือนใครด้วยแล้วสีมันนวลตาไม่แยงตามาก
ไม่ มีร้านคอมไหนสีนี้เพราะตอนเลือกสีโลโก้ร้านก็เลือกให้มันไม่ตรงกับใคร
อืม <laughs> แน่นอนถ้าไปน้ำเงินไปฟ้าไปเหลืองเนี่ยมันก็ทับ
ไปแดงไปอะไรเงี้ยมันมีเจ้าของอยู่แล้วไง
โดนจองกันหมดแล้ว
เขาลงที่จองกันหมดแล้วเราก็ต้องหาสีอื่น
โดนจองกันเห็นหมดแล้ว อ่าฮะ นี่เลย
จริงๆมันเป็นสี Intel นะ
ครับ <laughs> สีเดียวต้องนี่ฟ้าฟ้าหน่อย
เออว่าฟ้าไปหน่อย
ฟ้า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  อ่ะอยากรู้ราคาพี่เซ็ตเนี้ยที่จัดมาเนี่ยราคาเท่าไหร่
อ่ะเครื่องนี้แบบไม่มีพัดลมเลย
ครับ
มี power มีเคส SSD RAM แล้วอ่ะมันประมาณ 75,000 เกือบ75,000
75,000
77,000ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดใส่พัดลมเพิ่ม
ครับ
ก็ต้องดูว่าพัดลมนั้นยี่ห้ออะไรรุ่นไหนยังไง
มีแนะนำไหมพัดลมที่แบบเหมาะกับเคสแบบเนี้ย
โห ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยก็แล้วแต่เราชอบ
<laughs> ไม่มีแนะนำเนี่ยหมายถึงว่าไม่มียี่ห้อแนะนำเพราะว่ายี่ห้อนะวันนี้มันเยอะ
อ่ะฮะ อ๋อ ครับ
ความสวยหน้าตาเทคโนโลยีตัวรอบตัวเรื่องไอ้เม็ด LED เนี่ยแม่งต่างกันราคามีตั้งแต่ตัวละพันยัน
อ่ะฮะ อืม
ตัวละ ตั้งแต่ตัวละ400 500
อ่ะ
ยันตัวละ1,500
อืมแล้วแต่หลายราคา
หลายราคามาก
แล้วแต่เราจะเลือก
เราจะเลือกแล้วแต่ชอบ
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าปิดเคสเนี่ยทึบหน้ากระทึบข้างกระทึบแล้วแอร์ลมมันเข้าทางไหนพี่
ลมเข้าข้างล่างได้
อืม
ลมเข้าจากรูนี้ได้ตะแกรงข้างหลังนี้
อ่ะฮะ
คือตรงไหนที่เป็นรูอะตั้นมันเข้าได้หมด
อืมแล้วเราจำเป็นต้องติดพัดลมให้ดูดลมเข้าไหมหรือไม่จำเป็น
จริงๆควรถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีมันก็ทำงานได้เว้ยแต่ลมอ่ะมันจะเข้าช้าเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หลักอาศัยหลักการดูดออกของหม้อน้ำอย่างเดียวอ่ะ
อ่ะฮะ ครับ
มันจะดูดลมเย็นเข้าไม่ทัน
อ๋อ
ใช่เครื่องข้างในมันก็จะระอุนิดนึง
เพราะว่าสมัยนี้นิยมแบบเคสตู้ปลามากเลยแล้วเคสตู้ปลาคือหน้ากระทึบข้างกระทึบลมมัน
ใช่
flow ไม่ค่อยดี
มันจะเข้าจากข้างล่างได้ เข้าจากฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ก็อาจจะติดเป็นพัดลม
อ๋อ
reverse 3ตัวดูดลมมาจากข้างหลัง
อ๋อ
ให้มันวนกลับเข้ามา
คือช่องไหนดูดเข้าได้ก็ดูดไป
ใช่
มีช่องไหนให้ดูดก็ดูด
สมมติเครื่องนี้ติดพัดลมได้10ตัว
อ่ะฮะ
ล่างได้3บนดูดออกได้3ข้างได้3ข้างหลังเป็น1เป็น10เราก็อาจจะใช้วิธีที่ว่า เอาเข้าก่อนเลย 3 ตัว
ครับ
ด้านข้างนี้ ข้างล่างก็เข้าแม่งหมดเลยเหมือนกัน 3 ตัวเป็นเข้า
อืม
6
อ่าฮะ
ข้างบนดูดออก 4
อ๋อก็พอ
ก็ดี
อืมแต่อย่างน้อยก็ต้องติดให้มันดูดเข้าบ้าง
ควรจะใกล้ๆกันสมมุติ
ครับ
10 ตัวนี้อาจจะเป็นเข้า 6 ออก 4
อ่าฮะ
หรือเข้า 4 ออก 6
อ่า
หรือเข้า 5 ออก 5 ก็ต้องดูว่าทิศทางมันเข้ามันออกอะไรได้มากกว่ากัน
ครับ
ควรจะ balance กันนิดนึง
อืม ครับ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยแต่แบบนี้ก็สวยดีนะแบบมันโล่งๆไม่ต้องมีพัดลมอะไรเยอะ
มัน clean ดี
ผมว่าก็ลงตัวแล้ว
มัน clean ดีแต่ถ้าจริงๆใช้งานจริงควรมีพัดลม
นะฮะ สรุป อ่าฮะ
ใช่
สรุปราคาเท่าไหร่นะตอนนี้อีกทีหนึ่ง
ประมาณ 77,000 อ่ะ
77,000อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า
ได้ power แล้วนะ ได้แรมได้
อ่า
SSD แล้ว
มีบางคนถามมา COMMIX อะต้องจัดคอมแพงตลอด
โอ้ย ไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีตังค์มาไม่ได้
โดนคำนี้เยอะมาก จริงๆ ฝากไปบอกแล้วนะ
อ่ะฮะ
คือเครื่อง 20,000 ทำ
ครับ
เครื่อง 25,000 กับทำ 30,000 35,000 คือทำทุกราคาแหละ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า ลูกค้าที่มาหา COMMIX เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะจัดกันแบบ
<laughs>
80,000
อืม
120,000 200,000
อ่า ส่วนมาก high-end ไปเลย
ส่วนใหญ่เขาจะเป็น high-end ไปเลยแต่ถามว่า
อืม
20,000 30,000 เราทำได้ไหมเราก็ทำได้ แต่ราคา
อ่า
COMMIX อะด้วยความที่ว่าพอลูกค้าเครื่อง 2-3 หมื่นเราไม่ได้เยอะพี่ก็ไม่ได้สต็อกของ
ฮะ
พอไม่ได้สต็อกของปุ๊บราคาก็จะสู้ร้านใหญ่ๆ
อืม
ที่เขาซื้อของทีนึงเป็นแบบยกล็อต
อ่าฮะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
พอสู้ราคาเขาไม่ได้ปุ๊บบางที user ที่แบบทักมาถามอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาผมอาจจะแพงกว่าที่อื่น1,000
อ่าฮะ
1,500มันก็กลายเป็นว่าจากที่เขาต้องจ่าย 21,000
อืม
เขาอาจจะต้องจ่ายที่พี่ 23,000อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าไม่คุ้มแล้ว
อ๋อ
จริงๆ กลุ่มลูกค้าฐานข้างล่างแบบเนี้ย
ครับ
พี่อ่ะมีแต่น้อย ต้องเป็นคนที่แบบเข้าใจจริงๆ
อืม
แล้วแบบอยากได้งาน COMMIX จริงๆอย่างเงี้ยถึงจะมา
อ่าฮะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เราสู้ราคาไม่ได้
<laughs> จุดเด่นของ COMMIX เลยก็คือแบบเห็นนะจัดสายสวยงานประกอบโอเคแล้วเลือกฮาร์ดแวร์ให้มัน match กันหลายคนเขาก็แบบมองว่าเอ้ยมันก็ดีแต่ว่าเอ๊ะบางคนก็อาจจะไม่สู้อะไรเงี้ยพี่คิดเห็นว่ายังไงแบบเว้ยบางทีเราไปซื้ออ่ะกำราคา Shopee มาแล้วแบบพี่เนี่ย Shopee ขายแค่น้อยพี่ขายแพงกว่า
พี่สู้ไม่ได้
อืม
คือคนที่ทำธุรกิจอ่ะน่าจะนึกออกว่าสภาพการตอนนี้เป็นยังไง
อ่า
คือในแอปเนี่ยพี่เข้าใจได้ว่ามีโค้ด บางอย่างพี่ยังซื้อของในแอปเลย หมายถึงว่าของใช้ทั่วไปนะ
อ่า
พี่สู้ไม่ไหวตรงที่ว่าเวลาโดนหัก
อืมเปอร์เซ็นต์เยอะ
พี่เคยโดนเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เอง
อ่า
คอมเซ็ตเครื่อง 42,000 ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นโดน 5,000 กว่าบาท
อู้เอากำไรที่ไหน
เอาไปเหลืออะไรอ่ะ พี่ยังงงเลยว่าเอ๊ะ
ขายทำไม
เขาทำกันทำไมวะ
ขายทำไม
เขาขายกันทำไมวะ
เออ
แต่มันก็ข้อแตกต่างคือ
เราใส่
COMMIX เนี่ยอย่าว่าแต่ COMMIX เลยผมเข้าใจร้านอื่นๆด้วย
อ่าฮะ
งานประกอบงานดูแลงาน service อะไรที่แบบทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละ
ครับ
ยกเครื่องกลับมาเปิดเสียบไฟแม่งก็ค่าไฟแล้ว
อืม อ่าฮะ
ไหนจะทีมงานที่คอยแบบให้การ support
อืม
ทั้งตอบ inbox ทั้งดูแลหน้างานเช็คของลองเล่นกันแบบอะไรพวกเนี้ยมันก็คือมีค่าใช้จ่ายพนักงานค่าใช้จ่ายที่ค่าใช้จ่ายอะไรมันรวมๆกันอยู่ในนั้นทั้งนั้น
อ่าฮะ
คือ user ที่ทำเป็นที่
อืม
advanced มี skill อยู่แล้ว แก้ไขหน้างานได้ โอเค อันนั้นเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พี่ก็เข้าใจพี่ก็เป็น user มาก่อน
ครับ
ถ้าเกิดกูทำเองได้กูทำ
อืม
แต่ถ้าเกิดสำหรับ user ที่ไม่ได้มีความรู้ หรือแบบว่าไม่ได้มี
อ่าฮะ
skill ไม่ได้มีแบบประสบการณ์อะไรมากมายขนาดนั้นในการแก้ไขหน้างานอ่ะ
อืม
ก็ลองหาร้านสักร้าน
อ่าฮะ
ที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้
เช่น COMMIX เป็นต้น
ก็ลองดูครับ ก็ฝาก COMMIX ไว้อีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน เพราะว่า
ครับผม
เราเน้นตั้งแต่งานตั้งแต่เริ่มแกะกล่องแล้ว ประกอบส่อง pin ดูดิว่าอะไรมันล้มอะไรมันหายอะไรมันบิดเบี้ยวบางทีมันหลุด
อืม
QC มาจากโรงงานมันเป็นได้เออเราก็จะแบบแก้ไขหน้างานให้ได้
ครับ อ่ะ
อะไรควรเติม อะไรควรแก้ปรับตรงไหนขยับ นั่นแหะคือสิ่งที่ COMMIX เป็น
ก็คือมีงบสมมติมีงบ30,000ก็เข้ามาหาพี่ได้เลย
เรามาคุยก่อน
คุยก่อนได้
เรามาคุยก่อนได้เพราะว่าพี่เน้นเรื่องความ
อ่าถูก
balance
ครับ
CPU บางตัว บอร์ดบางตัว
อ่าฮะ
ใส่กันได้ปกติ แต่พอเวลาไปถึงโหลดใช้งานจริง
อืม
ทำไม CPU drop speed ทำไมไฟจ่ายไม่พอ
อ่า อืม
ทำไมถึง เล่นอยู่แล้ว frame drop
ปัญหาเยอะ
คือบางคนไม่เข้าใจคำว่าบอร์ด H บอร์ด B บอร์ด Z
อ่าฮะ
ทำไมถึงต้องแบ่งเป็น3 segment แบบนี้
อืม
มันมีเหตุผลของมัน
ครับผม
มันมีสิ่งที่อยู่ข้างในของมัน
อ่าฮะ
ซึ่งบอร์ด หลาย ๆ อย่างเลยที่บอร์ด H บอร์ด B ทำไม่ได้เท่าบอร์ด Z นั่นแหละ
ก็ต้องดูก็ต้องลองมาคุยกันก่อนเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็มีข้อจำกัดของสเปคข
เออ ใช่
องแต่ละ CPU ของแต่ละรุ่นด้วยแต่ที่ไม่จำกัดคือซื้อ
ใช่
i3 i3 ไม่เกี่ยวสิ i5 i7 i9 ได้เสื้อตัวนี้ฟรีๆโปรโมชั่นดีจาก
ช่วยขายของ
Intel นะฮะ
5 7 9 ไอไหนก็ได้
579 Gen 12 Gen 13 Gen 14 ได้เสื้อตัวนี้ฟรีมาที่ COMMIX ได้ นะจ๊ะ
มีจำนวนจำกัดนะ
ครับผมจำกัดแน่นอนรีบมาอย่าช้าทีหรือว่าสั่งออนไลน์ก็แถมเหมือนกันนะตัวนี้
ทางใครอ่ะ
สั่งพี่ไอซ์อะ
อ๋อ ได้หมด
<laughs> สั่งออนไลน์ก็ต้องสั่งพี่อยู่แล้วมา COMMIX ก็ต้องสั่ง COMMIX <laughs> เดี๋ยว
ได้หมดอ่ะ
สั่ง Shopee ไม่ได้นะต้อง COMMIX เท่านั้นนะอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้
ครับ
ครับผมขอบคุณพี่ไอซ์ด้วย
ฝากร้านด้วยนะ ฝากร้านด้วย ฝากร้านด้วย
ฝากร้านด้วยอ่ะร้าน COMMIX อยู่ที่ไหนครับ
พหลโยธิน 72 search COMMIX เลย
ครับ
COMMIX Store
อ่า
มามันจะพามาทุกช่องทางทั้งเบอร์โทร
ครับผม
ทั้ง Google Map ทั้งเพจ ทั้ง YouTube มันพาไปหมด
แต่ถ้าไม่สะดวกมา
ก็คุยออนไลน์ก็ได้ โทรมาก็ได้
อืม
พิมพ์ inbox ก็ได้แต่จริงๆอะอยากให้โทรเข้าเบอร์ร้าน
ครับ อ่าฮะ
เพราะการคุยผ่านโทรศัพท์อะมันจะเข้าใจง่ายกว่า บางที inbox มันช้า
อืม ครับ
โทรมาได้เลยครับ
โอเค
บางทีก็เจอผมรับ บางทีก็เจอน้องรับแล้วแต่อยากจะถามอะไรยังไง
อ่าฮะ
บอกได้เลยถ้าอยากคุยกับผมก็บอกเลย
ครับ
ขอสายผมได้เลย
ครับผม
ครับ
โอเคนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ COMMIX วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆนะฮะ
จริงๆอยากคุยให้มากกว่านี้นะ มันมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากจะแบบ
ครับ
แนะนำหรือว่าเป็น guideline ให้
อ่าฮะ
user เข้าใจ
อ่า
มันมีเยอะมาก
โอ้ยมีเวลาเป็นชั่วโมงเดี๋ยวคลิปหน้า
เป็นวันก็ไม่หมด
<laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ครับครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยครับวันนี้ขอบคุณคร
ครับ ขอบัคุณตั้นครับขอบคุณครับ
บ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม COMMIX นะครับสนใจคอมดีๆมาได้ที่ร้านนี้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ